มาแล้ว เดออกมาเองเลยตัวนี้
มา มา ออกมา
เบิ่งดู ต้องลองดู
อุ๊ย คือเป็นขี้ตมไปนี่พี่น้อง
นั่นแหละ กบหวะ
เห็นบ่ ประมาณขี้เขียดนะ อุ้ย มันยังเลิกลงไปอีกอะ
บ่
แต่ปูอะเจอแล้ว
ทอดกบเลยนี่ โอ้
โอ้ ตั้ง
หลาย หลายเด้อปู ไส้พอดีงามเลย สิมันคัก เอาไปจี่จ้ำข้าว พี่น้องจ๋า
ตัวเมียนี่ก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ ผมบ่าวเค สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันมานา พากันมาหาขุดปู
เมื่อคืนในฝนตก
ตก
แฮงเติบ แต่บ่พอหั่นผิวดินดอก แต่ก็อยากมาขุดปูจ้ะ
พอดีดินลาย
สิได้ตัวปู
นี่เด้ ตัวใหญ่อยู่เด้
โอ้
นี่นะ
ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
บ่มีกบซ้อนบ่ บ่เขียนใส่จก
เออ มี
ขุดเอาเลย สต๊อกก็มาพี่ เอามาใส่คุพี่
เด็กคุ
บ่มีปูจ้ะฮูนี่
บ่มีบ่ ทางเมืองแล้วบ่มีแม่นบ่ บ่มีก็แสดงว่าบ่มีเลย
แสดงว่าเพิ่นออกแล้วเนี่ย
เบิ่งถมดอก เวลาเขาไถนาเขาก็อันนั้นคือเก่า
เด้ ตัวแรกแหกหมาน
ตัวแรกแหกหมานก็
แม่นนะเนาะ
ไม่เห็น
ต้องเปิดเบิ่งก่อน
เด้ มัดหัวอยู่ นี่สต๊อกตัวนี้ก็
แม่นสิ
นั่นเลย อันนี้เห็นบ่ ดินทราย
ดินทรายมันขึ้นง่ายอยู่เด้
โอ้ โอ้ สิถึงแล้วบ่เพื่อน
พวกไปแล้วได้จุก
ถึงแล้วบ่ เนี่ย สต๊อกก็ไหม
เด้ เสียมตอกรถ
นี่ดิ
เอ้า
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
ถึงแล้ว มีกบบ่
เฮ้ย เฮ้ย กล้ามใหญ่แท้
มีกล้ามเนาะ บ่มีกบ
โอ้
นี่ดิ ฮูนี่สต๊อกแม่เนี่ย เปิดมึงดู แต่เอาจกหันหั่นแหละ ให้สต๊อกเอาก็ได้ โอเค ไปหาฮูอื่นขุดท่า เออ
เอาเสียมทอกๆ จักหน่อยมันแน่น
นี่นี่ บอกเคนนี่ สติ๊กว่านี่นะ ตรงนี้
เฮ็ดอยู่ช่วยบ่
นี่ ตายแล้ว
บอก
นี่ดิ
แม่นฮู
หรือมันมีอีกบ่
ตัวผู้
คนละตัวบ่
ลองเบิ่ง ลองขุดเบิ่ง
มีกบสิ บ่มี
บ่มี
แค่ออกมาหั่นน่ะบ่
ตัวออกมาตายหั่นบ่ หรือสิมีอีก
โอ้ มดเข้ากินมาตายแล้ว
เออ มันตายแล้ว ตื้นเนาะ
ตื้น ตื้นอยู่
เออ แสดงว่ามด
ได้สองตัวแล้วจ้ะ เล็กรอบ
มาแล้ว
ส่วนมากมันสิ <coughs> อัดฮูอยู่เนาะ เอาดินมาอุดฮูเพิ่นอยู่ เปิดเอา
โอ้ ดินทรายขึ้นง่าย
เออ ขุดง่าย เบิ่งนำเด้อ ใกล้ถึงไว้ให้สต๊อกเป็นคนจิ้มเอาต่อ ไปใส่เสียมเลยกะ อู้ หนาวอยู่เด้
หนาวอยู่ ตกใครเนี่ย
โอ้ ลึกบ่ฮูนี่
แม่นบ่
ก็แล้ว พอก่อน พอก่อน
มันหายไปไสแล้ว
เออ เอาเสียมจอบดู
ดี
โอ้ ยังบักลึก โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว มันเป็นโพรงอยู่หั่นเด้ เป็นโพรงอยู่หั่นเด้ เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเคแล้วมั้ง ดูขนาดทางนี้ก็ อ่ะ ให้สต๊อกเอาต่อก็ได้
มันเป็นแบบ
นั่นแหละ ให้สต๊อกต่อ
ใช่ละ โอ้
เห็นแล้วปะ
อันนี้
ก๊อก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 
ก๊อกก๊อกมัน เอาบ่
จิ้มต่อ จิ้มต่อ ให้สต๊อกจิ้มต่อ ไป ไปหาฮูใหม่กันต่อ ให้สต๊อกรับต่อช่วงนี้
จิ้มได้
เก่งกับขี้นำ บ็อกเซอร์เหลืองเออเฮ้อ ใส่ถุงแล้วปะ เอาแง่มึงดู
โอ้
กบบ่
บ่แล้วมันลึก
มากบ
อีกหน่อยนึงบ่
คือบ่ซูนหยังเลย
ซูนหยังเลยบ่ ฮูปิดแล้ววะนี่
ฮูเปิดใน
คือบ่กักหยังเลย
มันอยู่ในหั่นแหละ มันลี้อยู่ เอาเสียมจิ้มเบิ่ง
มันหยังเลย
ยกไปเลยกะ แผนกมาเอานำหลัง เอาเสียมเซาะเอาอีก
เอ๊ะ
เอ๊ะแล้ว ใครแต่ดินมันอ่อน ดินทราย
ดินทราย ขุดง่าย เอ๊ะ ว่าซั่นว่าสะเดิดเลยเนาะ อ้าปากใส่กันเว้ย
หันดิ เริ่มเห็นละ เห็นละ เห็นหลังแล้ว ม่วนคักอันนั้นกะ มันกินก็ได้เดี๋ยวหันตัวนึง เสียมง่ายออกมาโลด
เจ้าบ่มีกบซ่อนเนาะ
บ่มี โอ้ ตัวเมียตัวบักใหญ่เลย ปูนา ตัวละ 2 บาท มาสั่งพี่น้อง พุ่นนะ เอาให้คุ้มปากเจ้าของก่อนพี่น้องวะ บ่าวเคนก็ไปขึ้นต่อ ได้หลายโตเลยได้ มาแป๊บเดียวได้ห้าโตเลย ได้ 10 บาทแล้ว ฮูเปิดแบบนี้ฮะ หนูเข้าไปกินละ
แต่เสียมมาลองเบิ่ง
ฮะ มาหาแต่ฮูที่แบบว่าปิดไว้ นี่ฮูเปิดแบบนี้ แต่ก็บ่แน่ บางฮูก็เปิดแต่ก็มี บางฮูก็ถืกหนูกิน หนูหลายๆแถวนี้
ตันนี่ดี ฮูเปิดเลย
หืม
ฮูเปิดบ่มีอยู่นี่นะ
แสดงว่าขุดกายมาแล้วแหละ มันบ่มีปู
ฮูเปิดดิ ตัน
ไปหาฮูใหม่ บ่าวเคนจกขุดเลย
ปู
โอ้ ปู
ปู ปู
ระวังปูน้อยหนีบมือเด้อ
บ่ได้อยากออกมาเด้อ เพิ่น เด้ เด้ น่ะ บ่ลึก
ปูเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมีย มัน แจ่วแมงดา แจ่วกับแมงดา
เป็นฮูปิดหรือฮูเปิด ฮูใด
ฮูปิด ฮูปิดแต่ขวดเบิ่ง
ตะแก ตะแก นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเห็นข่อยเพิ่นนี่ อยากให้บ่าวเคนหาสิ สิตกมาสิ
มันมาตกที่ใดนี่
อัดหัวอยู่นี่ แล้วเราก็เปิดเอา นี่แหละ หันไปทางบ่าวเคน หันเด้ ขุดบัดนี้ ถึงแล้ว ใช้เสียม อีกจักบาทก็ใช้เสียม
โอ้
เป็นโพรงเลย มันถ้ำอยู่เพิ่น อันนี้บ่าวเคนเห็นดอกดำๆ ชัดเด้ นี่ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ตัวผู้ตัวเมีย ขอดูหน่อย
ตัวเมียเลย เดี๋ยว
ดินอ่อน
ดินอ่อน แป๊บเดียว
ลึกปานกลาง ขุดบ่กี่บาทก็ถึง ที่ไหน
โอ้ แบบนี้ก็ไม่ได้จะออกง่ายนี่เนาะ จะได้เป็น
อันนี้
ตัวบักใหญ่ ตัวนี้ก็ได้
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่อยู่ นี่
ใช่นี่แหละ มาตรฐานปูนาบ้านเฮา โอเค ตกบึงเลยเด้อ เผื่อมี เผื่อมีกบ
บ่มี
บ่มี รูอยู่ข้างหลัง หันค่ะ จ้า เอาจกเลย <laughs> ฮ้องหยัง
นี่ ไม่ได้ ไม่ได้
หากะตัวหนึ่งเด้อ ขุดได้เลย
นี่เนี่ยออกมาแล้วนี่เนี่ย
ว้า จับนิ้วต้องแน่งต้องแน่งเลย
ไปดิ
เอ้า ของเราต้องแห้งเดียว เฮ้ย นิ้วมือขาด
นิ้วโผล่ ถุงมือขาด
สติ๊กกับขุดได้ ว้า เหลืองเออเฮ้อเลย
มายากล
มายากล
เด็กๆตามมา
เด็กมันสิหนีบดังฮะ
ทำนี่แหละปูนา
มันหนีบดังมันแล่นเด้ฮะ
เอา นี่เต้นเต้นเต้นกันอยู่ เอา
โอ้ย
โอ้
มันสิหนีบดัง
เพิ่งมาแป๊บเดียวได้นี่ เพิ่งมาได้นี่ ได้หลายอยู่เด้อ อ่ะ เด็กๆมาทีหลัง
สวัสดีจ้า
ให้นี่ สวัสดีครับ ฮูตื้นเนาะ
ตื้น ไป หากันต่อ หากันต่อ เอา พี่ฟิล์ม เสียม มา รับช่วงต่อ นี่
เอาจกซ่านั่นเลย ปูบ่หรือกบ
คาวไหม คาวไหม
คาวสิต้มบ่ได้กินปู
ไม่ ถ้าเป็นกบ มันน้ำเยี่ยวกบมันคาวเด้
ถ้าเป็น
มันปิดดังไว้นะ มันไม่ได้เอาดินปิดนะ
อ้าว
ถ้าเป็นปูมันสิมีกลิ่นอยู่เด้
ตันซะแล้วเนาะ
คือกบมันอยู่ใต้กะปู
เอาจกเลยบ่
มันก็บ่น่านะเนาะ เพราะดินแถวนี้มันก็แข็งเนาะ
มันสิบ่ตันบ่
บ่ตัน
บ่น่าเนี่ย บ่น่าปู บ่น่าขี้ตมบ่
บ่น่าเป็นขี้ตม รุ่นเป็นกบนี่นี่
แล้วพ่อให้อีจกอีกตัวนึง
ตักหูไปใส่
จับขาดเพิ่มบ่
เอาเสียมเซาะเบิ่งก่อน
เสียม
นั่นแหละ นั่นแหละ หูมันยังเป็นอีก เอาไม้ตั้งแข็งอยู่เนาะ
หาก่อน
เนี่ย ปู หูตรงไปนั่นแหละ นั่นแหละ สต๊อกเอาเสียมดู ค่อย นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่แหละ
แม่น ตะนานั่นแหละ
มันจะเป็นหินแล้ว
แต่ว่ากบน้องอิ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวซู
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ลงไปอีกบ่
ไปอีก ลงไปอีก
มันมาทางพี่
เอาเสียมหั่นน่ะตาม
กบบ่
จักเดียว
ขุดเบิ่งดู ขุดเบิ่งดู ขุดอีก สต๊อกเสียมค่ะ
เอาคือนั่นเหรอ
เอาขี้ตมป้าดหิ
โอ้ย
อ้าว ตื่น
ก็ตื่น
สต๊อกก็ตื่นเท่านึงเรา
ตื่นเท่านึง
ใส่เชือกไอ้เล็ก นึกว่างู
ลอยผ่านหน้าแล้ว
ตกใจหมดเลย โอ้ย ขาเลยขวัญมา
เตรียมแล่นเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ
ใจว่าแท้
ไปรถ ไปหาขุดรถ ไปอีก ไปอีกพู้น เออ ไปพู้นอีก มันเป็นน้ำอะ เป็นขี้ตมอะเนาะ อยากรู้คือกัน
ปูบ่วะ
ปูบ่ เบิ่งดู สต๊อกลองดู
อุ๊ย คือเป็นขี้ตมไปนี่พี่น้อง
นั่นแหละ กบหวา
อุ้ย มันยังเลิกลงไปอีกอะ
บ่
แต่ปูอะเจอแล้ว
ทอดกบเลยนี่ โอ้
ปูใหญ่
เออ มันเป็นขี้ตมค่ะ มันมีกบ มันมีกบ ลองเบิ่ง
อยู่นำกันบ่
เออ มันอยู่นำกันได
บ่มีได้ล่ะ
บ่มีติ
ปูตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เอ้า เป็นขี้ตมมาเลย
แปลกมาก
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่มีบ่
บ่มี สุดเลย
พี่มาเก็บให้หน่อย
ขึ้นบนก็บ่มีเนาะ
บ่มีเลย
แม่ลองไปเก็บ
คือเป็นขี้ตมเนาะ
เออ นั่นแหละ
กบออกแล้วบ่
มันสิออกได้ไหน อัดผงอยู่
บ่มี
หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันโตใหญ่
เออ มันใหญ่ดีตัวนี้ค่ะ
ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่แต่ตัวนี้
น่ะที่สิมีกบเนาะ มีลุ้นได้หมด
มีลุ้นเลยเนาะ บ้านเฮาให้เจอ ถ้ามันเป็นน้ำเป็นหยังมันสิเป็นกบเพิ่นวะ
มันแหละ
เพิ่นแหละ ฮะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อันนี้กะ โอ้ น่าจะมีกบงูเมื่อกี้นี่ อ๋อ มันมีน้ำพร้อมนะ ไป หากันต่อจ้ะ มาลุ้นกัน เผื่อเฮาสิได้ฟลุกเจอกบเนาะ
ปูบ่นี่ ปูตัวใหญ่เนาะแถวนี้
บ่ ลุกดิกเลย ลุกดิกเลย
บ่มี
เอาไม้
เอา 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 เอาง่าม ข้ามออกมาแบบนี้เลย
น้อยเขี่ยออกมาเนาะ แม่ก็หน่อย
<laughs> พุดโลโลด โอ้ ตัวบักใหญ่เลย เห็นแต่กล้าม
ตัวใหญ่เลยเด้อ
โจ๊กมัน
โอ้ กล้ามมันใหญ่ขึ้นแบบตัวแม่เลย
จักไหนเลยอ๋อ
อันนั้นนั่นแน่ แอปเปิลใส่กล้องแน่ 2 นิ้วแน่
ให้คือน้องนาวอะไรเนาะ
ถืกด้ามเสียมไม้นะ <laughs> เห็นบ่ นางนาวมันถืกด้ามเสียมแล้วมันให้ จับแบบนั้นแหละ ขึ้นมาเลยแบบนี้ เออ <laughs> หนีบนิ้ว
ยาก ยากหนีบ
เอา หาไข่กะปูแล้วบอกลูกดูมันอยู่แบบใด
นั่นแหละ ไม่หาเลย
เอาตัวเมื่อกี้นี่เด้สะ
บอกแล้ว
บอก
บอกแล้วไม่ได้เข้าใจ เขาว่าบ่เป็น
เจอแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราเปิด
จะบอกลูกว่าฮูมันอยู่แบบใด นี่นี่เจ๊เขาเบิ่งแบบนี้เนาะ ไข่มันสิอยู่เป็นยาวๆมาแบบนี้ นี่ฮูมันสิแบบนี้ มันสิบ่คือหมู่ดอกที่มันสิบ่เรียบๆ นี่เด้ เป็นตะปุดตะปาดแบบนี้ เนาะ ขุดเบิ่งแบบนี้ ปูมันฉลาด มันเอาหยังมาอุดรูเนาะ
เดี๋ยว
เจอฮูเลย ไอ้ฟิล์มลองจักโตดู ขุดไปเรื่อยๆๆ
ตามมันไปเรื่อย
ขุดตามฮูมันไปเรื่อยๆ หั่นแหละ แต่เบิ่งนำได้ เผื่อถึงมันสิสับ โอ้ เป็นโพรงบักใหญ่เลยบ่าวเคนเอ้ย ตัวใหญ่เลย ฮุกไปเจอกบหั่นเนาะฟิล์มเนาะ
สิหมานโพด โอ้ย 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 ซับ
มีเด้
ขุดรูแรกก็เจอ
ไม่ได้ศัลยกรรมเด้
ต้องขุดแบบตามฮู
เออ ขุดให้ถึงฮูเลย ชึกลงเลย
แฮง
เออ เออ
แรงกว่านี้อีก แรงกว่านี้ เอาทหารเก่าดิ ต้องแบบว่าต้องแบบนี้
โอ้ มันตรงไปครับ จุดนี้ก็ได้ จุด ไปถึงโป่งแล้วบ่ ไปถึงโป่งแล้ว
เป็นสันติ๊กๆ ลง
ถึงโป่ง
บ่คือขุดจิหล่อเด้เนาะ
แล้วแต่บางคน บางคนถนัดเสียมก็ได้ ขุดตามตามตามลงไปเลยคือจิหล่อ
เดี๋ยวฮูมันเด้ เดี๋ยวมันตัน ตามฮูเลยบ่
กล้องนะ
แล้วเราต้องเจอ
ถึงแล้วได้นี่
ถึงแล้ว
มันกล้องนะ
มันเป็นโพรงอะ บ่าวเคน มันกบบ่ คุณน่ะ ไอ้ผู้รุ่นกบนี่ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อจิ้มดูบัดนี้
จิ้ม จิ้มพ่อ
มันเป็นโพรงอะ
เป็นจังซี่วะ
ถึงแล้วนี่ ถึงฮูปูเลยนี่
ตัวใหญ่แน่เลย โอ้
ย
เหลืองเออเฮ้อเลย
เอา เจ้าของคนขุดมาเอาออก
มาเอาออกฟิล์ม <laughs> เอาหลบ
นี่ดิ หลังปานเต่า
ขุดเร็วเล็ก
ดู
จับหั้นเลยหั้นแหละ ท่าหั้นแหละ
เออ นั่นละ
ใส่กล้ามอยู่ใส่
เออ เอามือสองข้างจับเข้าไปเลย
เดี๋ยวอิ๋วสอนดู
อิ๋วสอนดูอิ๋ว
อิ๋วเจ้าให้เบิ่งไง
จับข้างมันสองข้างให้มันประกบเข้ากันน่ะแหม เออ เอา เอา
นั่นเลย
เล็ก
เล็ก
นี่ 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 เบิ่งมืออาชีพเขาจับนี่
ได้ให้กำลังใจ
อันนี้ มันจับสองข้างเข้าแบบนี้ งับเข้ามาแบบนี้เลย อันนี้ เห็นบ่นี่
ตัวใหญ่
อันนี้
เนี่ย หนีบดัง
อิ๋วเบิ่งดูมีกบไหม โอ้ย บ่มี
มีครับ
เป็นผงอยู่เลยเนาะ
เป็นผง
บ่มีโอกาสได้อันนี้
เด้อ เด้อ ท่านี่เบิ่งอิ๋วบอกนี่ บอกฟิล์มนี่
แบบนี้เด้อ ตัวเล็กเด้อ ตัวเล็กนี่สนใจค่ะ
ไปจับท่านี่มันจะไม่กัดเรา
เดี๋ยวมีน้อง
เออ ไปหากันต่อ
ตัวใหญ่มาก
เอาเสียบไปจกเอา
ตื้นเด้ในฮูนี่กะ นี่ถึงแล้วค่ะดิ เป็นโพรงอยู่ค่ะ อันนี้ถึงแล้ว
ตื้นเนาะ
ตื้น บ่มีนะ ท่งนี้มีแต่กะปู
ปูหลาย
โอ้ ถึงแล้ว ทับมันเด้ แม่นแน่
ฮอดแล้วแต่อยู่ลึกจักหน่อย
ขุดไปอีก มือยื้อบ่ถึง แหละ เปิดบนไปหั่นแหละ
คืออยู่แบบหั่น ติดบ่
ถึงเลย เห็นดิ กระดองดำๆ อยู่ค่ะ
หันหน้าหรือหันหลังอยู่
หันหน้า
สิได้ไหม
ให้อิวจก
เอาเสียมนำ แน่นแหม
แน่นอน
เห็นไหม
ป๊าด คืออยู่แบบ
เสาะข้างอยู่เลย
ปานอันนี้ ตัวใหญ่มาก
ให้สต๊อกมาเอา สต๊อกมาเอาตัวนี้แน่
มาเอาเสียมมา
เดี๋ยวเราได้เลย
เสียมน้อย
ตัวนี้เดี๋ยวยังบ่พอมันบอก
ยัง ยัง
วางเสียมลง
ตัวนี้อยู่แน่นมากเลย
เสียมขุดจกเลย เสาะข้างหั่นเลย เออ ให้คือสต๊อกหั่นเลย เห็นแล้วปะ หูเปิดเลยลูกไปฮะ โอ้ เสียงฟ้าร้อง ของพลักนี่ก็ได้ แฮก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  เจอแน่ ขุดไปลงไปอีกก็ได้
มันก็สั่นอยู่นี่คือแบบ
ได้แล้วบ่
เอาไปทางนี้ระวังที
ทางนั้นแหละ ขุดเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงเข้าไปอีก ยังบ่ถึง ขุดไป ขุดไปเลย
บ่ มันสิมาเองบ่ อันยังแม่
ใส่อันนั้นเอาเนาะ
ย่านแม่บ่ถ่ายเด้
ตัวเมีย
มืออาชีพบ่
ตัวบักใหญ่ โอ้ย ระวังมันไต่ออก
มืออาชีพ
มันไต่ขึ้นในไอ้นี่เฮา
ขวดน้ำ
ขวดน้ำเฮา
ไป
เอาเสียมซับๆ มึงดู เผื่อมีกบ
ขนาดหูนี่บ่มีจ้ะ เจ้ามึงละ
มาแล้ว เดออกมาเองเลยตัวนี้
มา มา ออกมา จับเลย
มับ
ไป เข้าไปอีกแล้ว
นี่เป็นผงคือผงกบเลยเนาะ
ใช่ไหม เว้ย เว้ย อาย
กัดไอ้เล็กด้วยดิ กัดหูไอ้เล็กด้วยนี่
โอ้ย ปล่อย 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 ปล่อย
โอ้
มันก็เลยเมื่อยขนาดเลย
ประมาณ 20
มาเบิ่งผลงานกันพี่น้องบัดนี้
20 กว่าตัวพุ้นแหละ
จอดรถไว้นี่ จักตัว
20 กว่า
อยู่บ่
โอ้ ตั้ง
ได้หลายเด้อผู้ ไส้พอดีงามเลย สิมันคัก เอาไปจี่จ้ำข้าวพี่น้องจ๋า
ตัวเมียนี่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นกระเป๋า โอ้ย หนีบมือ
มันหนีบมือซะแล้วเนาะ
ตัวผู้บ่เห็น บ่ค่อยมี
มีแต่ตัวเมียส่วนมากเนาะ
ตัวเมียเนาะ นี่เด็กจับตัวใดก็ตัวเมีย
น่ะหงายท้องปุ๊บหงายกับตัวเมียค่ะ
ตัวเมีย
น่ะ
นี่ตัวเมียหมด
เป็นตัวเมีย ฮะ ตัวเมีย
ตัวเมีย
ฮะ ลาพี่น้องเมือแล้วจ้ะ เมนูเดี๋ยวไปเบิ่งนำน้องเอ๋ว น้องเอ๋วเฮ็ดสู่กิน
ได้แนวอยากแนวกินแล้ว นี่พามาไฮ่มานา บ่ผิดหวังครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สบายขนาด
ตัวเล็กไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
ตัวเล็ก
เมื่อย
สวัสดีครับ
ไปไป ขึ้น ขึ้น ขึ้น
กลับบ้าน กลับบ้าน
ขึ้นซาเล้งแล้ว
ลิ้นห้อยละ
ไม่ได้ตัดแล้วลูก